สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงนะคะ ในเกม Jurassic Survival นะ วันนี้ก็จะมาทำการ ไปที่ เกาะต่างๆนะ เพราะว่าแสงต้องการเทปนะ เทปสีฟ้าๆนะ เพื่อเอามาสร้างที่ฟักไข่เนาะ แล้วก็ แสงก็จะมาพูดนิดหน่อยว่าช่วงนี้เนี่ยแสงอาจจะไม่ค่อยว่างนะ เพราะว่าแม่แสงเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนสุนัขนะคะ ก็เป็นแผลผ่าตัด ที่หัวนะ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะ เพราะงั้นเนี่ยแสงอยากให้ทุกคนก็ระมัดระวังตัวหน่อยเนาะ ว่า ขับขี่ใกล้ๆบ้านจะถึงบ้านอยู่อีกประมาณไม่ถึง100เมตรเนี่ย ยังไงก็ใส่เถอะ มันใกล้จริงๆอะ คือเราไม่รู้ไงจะเกิดตอนไหนไง เพราะงั้นเนี่ยแสงก็เลยไม่ว่างนะ แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยแม่แสงจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว เพราะงั้นเนี่ย คือมี feel อะ feel แบบ feel คนกำลังดีใจอะไรประมาณเนี้ย คือแบบ จากที่แบบแสงหงอยมาทั้งอาทิตย์เลยนะ โอเค เริ่มอารมณ์ดีก็เลย มาทำคลิปสักหน่อยหนึ่ง ก่อนที่ทุกคนจะลืมแสงใหม่นะ <laughs> เดี๋ยว ตอนที่จะไปเนี่ย ไปหาเทปเนี่ย แสงคิดว่า ไม่ต้องไปเกาะ2หรอก เพราะว่าเกาะ2เนี่ย มัน เกินความสามารถแสงไปเยอะหน่อยอะ แล้วก็ไม้ แสงว่าจะทำการอัปเกรดด้วยนะ บ้านเนี่ยต้องหาไม้มาค่อนข้างเยอะ อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน สับปะรด เหลืออีกหัวหนึ่งอะ ขอกินน้ำก่อนก็แล้วกัน กินน้ำกินอาหารให้เต็มก่อนดีกว่า แล้วก็ น้ำอาหารเนี่ย เวลาไปหาเนี่ยแสง จะไม่เอาไปนะ จะไม่เอาน้ำไป เพราะว่า ตรงทางที่เราไปเนี่ย ก็จะมีพวกเบอร์รี่ที่ให้น้ำได้อยู่แล้ว เพราะว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยขอให้แบบกินของให้เต็มก่อนนะ ก่อนจะไปเนี่ย ก็จะช่วยได้เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ก่อนออกจากบ้านก็ต้องทำนู่นทำนี้ก่อน เดี๋ยวแสงจะไปเกาะไม้ก่อนนะ เพราะว่า แสงต้องการเอาไม้มาแปรรูป ให้เป็นไม้กระดาน เดี๋ยวขอแปรรูปไม้ก่อน จะเหลือหนึ่งไม้ทำไมอันเนี้ย เหลือ12ใส่ไป โอเค เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อนนะ กระเป๋าเนี่ย อุ้ย มีไม้ ลืมเก็บไม้ ถ้าเอาไปตกเนี่ยเสียใจตายห่าเลยเนี่ย เดี๋ยวขอ ดูนี่ก่อน นี่ตัวมีอาหารกระป๋อง ไหนนะ มี pickaxe ไปเนี่ยที่จริงอ่ะเอาไปแค่ pickaxe หรือขวานไปอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าเราสามารถไปเก็บหินที่นั่นได้นะ แล้วก็เก็บไม้ได้ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะนะ ไปเลยดีกว่า อันนี้เนี่ยแสงรู้คือต้นอะไร คือแบบว่า สามารถดูโฆษณาได้แล้วก็จะได้ ของมา แสงไม่ได้ขวานมาแต่เอา pickaxe มา <laughs> เพราะงั้นเนี่ยจะต้องเก็บของไว้ก่อนเนาะ เก็บของไปเลย หาไม้หาหิน พวกนี้เศษเนี่ยจะไม่ drop นะ ไปดูก่อน พับได้ยัง เดี๋ยวหินอีกนิดหน่อย โอเคเดี๋ยว โอ้โห ข้างหน้า ถอยถอยถอย ถอยมาก่อน เหลือไม้อีกชิ้นหนึ่ง ขอเดินดูก่อน คือตรงเมื่อกี้เนี่ยจะมีเสืออยู่ โอเค ครบแล้ว ก็ตีไม้ก่อน แล้วค่อยไปเอาของเนาะ ตีไม้ก่อน เพราะว่าเกาะกะโหลกหนึ่งเนี่ย ไม่ค่อยน่ากลัว สองเนี่ย สัตว์ อย่างน้อยนะ อันที่ไปเกาะหนึ่งเกาะนี้นะที่แสงมาเนี่ย คือมาแค่นี้ก็พอละ แต่ว่าถ้าเป็นสองเนี่ย จะต้อง เตรียมยามาด้วย เตรียมยาเตรียมอาหาร พวก pickaxe พวกขวานเนี่ยแสง ไม่ค่อยอะไรนะ เพราะว่าสามารถไป เก็บจากเกาะได้ เก็บพวกเศษอะเศษไม้เศษหินนะมา craft เอาได้เลย เพราะงั้นเนี่ย ยากับอาหาร สำคัญนะ ถ้าต้องการอยู่รอด เล่นมาสักพักแล้วแสงลืมแล้วแสงจะอวดบ้านที่แสงทำ แสงลืมเลยอะ <laughs> ลืมจริงลืมจังอันเนี้ย โอ้โห ม้าลาย ม้าลายเนี่ย คือแสงพยายาม เคยพยายาม <laughs> ตีแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ เพราะแข็งแกร่งเกินไป กี่ตัวเนี่ย สู้ได้ไหม ตัวเล็ก ตัวเล็กได้ ต้องมีเนื้อด้วย เยี่ยมยอด โอ้ย pickaxe ก็จะพัง เดี๋ยวขอกินก่อนนะ มะม่วงเนี่ยดีมากเลยนะ เพราะว่าจะให้ทั้ง เลือด แล้วก็ อาหารน้ำ คือให้ทุกอย่างอะ คือเป็นของดีนั่นเอง ขวดน้ำเปล่าก็ดีนะ แต่ว่าถ้าทิ้งได้ก็ทิ้ง <laughs> คือถ้าทิ้งได้ก็ทิ้ง คือมันไม่ได้ดีที่สุดไง อุ้ย pickaxe พัง เดี๋ยวหา เก็บของก่อน เดี๋ยวครับ ตรงนั้นมีหินพอไหมอะ pickaxe ก็พอ เปิดเป๋า pickaxe เป็นอาวุธ ตอนนี้ขวานก็จะพัง ขวานก็จะพัง นั่นไง พังแล้วด้วย คือเกาะเลเวล1เนี่ย คือแบบสบายสบาย คือแบบฟาร์มได้แบบ สบายมาก คือฟาร์มไปเลย คือฟาร์มไปเลยอะ อุ้ย ไม่ได้ดูเลือด จะต้องไปเก็บเบอร์รี่ ไม่ให้เบอร์รี่ ใครจะเรียกเบอร์รี่ที่แหละ มะม่วง ตีตัวนี้ก่อน มีเบอร์รี่พอดีเลย ก็เก็บก่อน แล้วก็กิน คือถ้าไม่เจอคนอ่ะสบาย เล่นอ่ะสบาย พยายามดูใน minimap เรื่อยๆอ่ะ เราก็จะรอด ขอเก็บก่อนนะ ตัวเบลเลอร์เลยข้างๆอ่ะเห็นปะ ข้างๆตัวเบลเลอร์เลยนะ ปล่อยก่อน อุ้ย ไม่ได้อยากจะตีเธอหรอกนะ ขอกินก่อนเถอะหมดแล้ว ไม่มีของกินแล้วอ่ะ อุ้ยได้ทองมาด้วย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มี เดี๋ยวนะ อันนี้เปิดไปแล้ว อุ้ยตัวใหญ่ โอ้ย pickaxe ก็จะพัง เลือดก็จะหมด แถมไม่ drop เนื้อด้วย โอ้โห ที่สุดของที่สุด คือมาได้นะ คือแบบว่ามาให้เราตีอะไรแบบนี้เชิญมาเลย แต่ว่าคือไม่ drop เนื้อนี่ เป็นอะไรที่แย่มากอะ มาตีเราแล้วก็ควร drop เนื้อด้วยสิ อ้าว ข้างหน้าอ๋อตายแล้วใช่ไหม อ้าวเป๋าเต็ม ทิ้งคนหน้าไป ตรงไหนมีกากบาทคือตรงนั้นน่ะดีนะ คือจะเป็น ม้าลายที่ตายนั่นเอง แสงชอบมากๆ คือเราได้เนื้อฟรีๆเลย อุ้ย ข้างล่างแสงเห็นแล้ว แสงเห็น ขอเปลี่ยนเป็นอาวุธ อยากได้ มันคือต้นไม้อะไรไม่รู้ว่าแสงอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่มันแบบว่า มันจะเป็นสมุนไพรป่ะเนี่ย หายากมากเลยนะ คือแสงไม่ค่อยเจออะ เดี๋ยวจะไปเก็บหิน เพราะว่า แสงอยากตัดต้นไม้ ให้มันแบบว่าฟูๆนิดนึง โอเค แต่ต้นนี้ไม่ขาดละ ไข่อะ ทำไมถึงมาตีเราฮะ ตายแล้ว เกิดใหม่ เกิดใหม่ตัวเปล่า ฉันเกิดใหม่ด้วยตัวเปล่าๆฉันมีเนื้อ ฉันมีทอง ฉันมีของ แต่กลับมาตัวเปล่า นี่จริงๆเลยนะเนี่ย จะทำไงทีเนี้ย ฮะ ทำไง ยังไม่ได้สวมใส่กระเป๋า เอาแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแสงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปแสงจนจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ